เรียนเชิญท่านประธานได้ ถูกค่ะ คล้องมาลัยที่เสาหลักเมืองอำเภอนาแกเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาแกของเรานะคะถือว่าท่านนำความร่มเย็นมาให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอนาแกในการปกปักรักษาเพื่อให้อยู่ดีมีสุขค่ะ
เป็นสิริมงคลของพี่น้องเราชาวอำเภอนาแกนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เตรียมรองรับไว้นะคะก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธีการต่อไปค่ะ คลิปสีแดงนะคะมาร่วมต้อนรับด้วยนะคะท่านบอกว่า ขอทำกิจกรรมเกี่ยวกับชุมชนนะคะมีเข้าร่วมกิจกรรมเรนี
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วีรบุรุษนาแกที่เคารพ กระผม นายวิทยาแสงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลนาแก ในนามพี่น้องชาวเทศบาลตำบลนาแก และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธี มีความปลาบปลื้ม และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานประเพณี บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานในพิธี ได้โปรดกรุณากล่าวปราศัยกับท่านผู้มีเกียรติ
ครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องชาวอำเภอนาแก นะฮะในนี้อาจจะพิมพ์ผิดไปนิดพอต่อไปนิดนึงนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ความจริงผมมา สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ผมจบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะแล้วก็มารับราชการอยู่ที่จังหวัดนครพนม นะช่วงนั้นเหตุการณ์การก่อการร้ายก็ สาหัสกันพอสมควรนะฮะผมมันคนโสดก็เลยอาสาสมัครมานะครับ มาทำงานที่นาแกนี่ ถึงสองครั้งสองคราด้วยกันนะครับครั้งแรกมาในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยการพิเศษ ของเขตสี่นะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดนครพนม นะอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ถูกย้ายไปโรงเรียนตำรวจนะแต่เหตุการณ์มันไม่สงบ กรมตำรวจขณะนั้นก็เลยประกาศหา คนที่จะมาเป็นสารวัตรเพราะว่าจะแต่งตั้งใครก็ไม่ค่อยมีใครยอมมากันนะครับ นะเหมือนภาคใต้ตอนนี้นะ ครับก็ตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่นี่นะฮะก็ได้รับความอบอุ่นแต่เสียดายอย่างเดียวไม่ได้เป็นลูกเขยนาแก นะ เสียดายไม่ได้เป็นลูกเขยนาแก ตอนนั้นผมอาจจะ รูปไม่หล่อเหมือนปัจจุบันก็ได้ ก็จะให้ผมไปเป็นสารวัตรใหญ่เมืองขอนแก่นสมัยนู้นนะครับผมไม่ไปนะครับขอเลือกเป็นสารวัตรใหญ่ที่นาแก ก็ขอทำงานให้พี่น้องพวกเรานะครับไปอยู่จนกระทั่งพูดง่ายเป็นสารวัตรอยู่ที่เดียวเดียวนะฮะ จนเรื่องเรื่องเป็นรองผู้กำกับที่จังหวัดนครพนมแล้วถึงได้ย้ายไปถ้าไม่งั้นก็คงติดเทือกเขาภูพานที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ นะถ้า ถ้ารอยเท้า มันไม่เสร็จเป็นตามสภาพป่านนี้ท่านคงจะเห็นรอยเท้าผมเต็มบนเขาเลยไปหมดนะครับเพราะผม และในการไปทำงานที่ปัญหาที่ภาคใต้ ก็เอาพวกเราไปหมดนะครับ เพราะคนอื่นเขาไม่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถเพียงพอที่ไปเป็นผู้จัดการศูนย์ปฏิบัติการชายแดนจังหวัดภาคใต้ก็รุ่นน้องๆเราที่ทำงานที่นาแกเนี่ยนะไปทำหน้าที่ให้หมดนะครับตอนนี้หมดตัวแล้ว เกษียณหมดแล้วนะครับ ก็และขอขอบคุณพี่น้องชาวนาแก ที่ร่วมกัน นะจัดงานในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายอำเภอนาแกนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาแกคุยกับท่านท่านนายอำเภอ นายกเทศมนตรีแล้วเห็นท่านบอกอยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์วีรบุรุษนาแกนะครับผมก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน บัดนี้ก็ได้เป็นเวลาอันมงคลแล้วนะฮะผมขอถือโอกาสนี้เปิดงาน ประเพณีสักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแกประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้นะครับ
สักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการนะคะ เสียงดังเลยนะคะ กังวานด้วยนะคะ
นะคะรำหางนกยูงนะคะ
สิ่งหานสิ่งพานสิ่งให้ ต้องทุกสิ่งทุกประการเลยมีแต่อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิญโยสมุน